สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว จี้แปดเหลี่ยมนะครับ ของคุณริวจิตสัมผัสนะครับ เพิ่งได้รับของมานะครับ กล่องที่บูชามาก็จะมี ของแถมที่คุณริวแถมให้มานะครับ ผม บูชามาสามชุดนะครับ ก็คือเป็นจี้สามชุด จี้แปดเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็จะมีสร้อยแถมมาด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสร้อยที่แถมมา แล้วก็จะมีจี้นะครับ เป็นจี้แปดเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีชื่อ ขององค์กวนอูนะครับ ถ้าอยู่ที่มืดก็สามารถเรืองแสงได้นะครับ ก็มีเหมือนกันทั้งสามกล่องเลยครับ แล้วก็จะมีกระดาษแถมมานะครับ เป็นคู่มือการบูชานะครับ ทั้งสามกล่องเหมือนกันครับ ก็จะมีของแถมที่คุณริวแถมมาให้นะครับ นี่คือจะเป็นผ้าปรับฮวงจุ้ยนะครับ เป็นรูปปลา อ๋อ ผิดด้านครับ เป็นแบบนี้ครับ เสริมฮวงจุ้ยเกี่ยวกับ การงานและเงินทองนะครับ เสริมดวง แล้วก็ข้างในก็จะมี แกะยากนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นเป็นกำไลนะครับ เป็นกำไลครับ แล้วก็จะมีแหวน แหวนเสริมดวงครับ แล้วก็จะมีเป็นองค์พระนะครับ ก็จะเป็นองค์กวนอูนะครับ นี่ข้างหน้า นี่ก็จะเป็นข้างหลังนะครับ บูชามาสามชุดนะครับ ก็จะมีนี่ครับ จี้แปดเหลี่ยมนะครับ ทั้งสามชุด ก็จะมีผ้า ผ้าเสริมฮวงจุ้ยนะครับ เป็นของแถม ก็มีองค์กวนอูครับ ก็จะมีแหวนและกำไลนะครับ คือเป็นการทำบุญร่วมสร้างพุทธสถานขององค์กวนอูนะครับ ร่วมทำบุญกับคุณริวจิตสัมผัสนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ